มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้องเบิงเบิง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง นะ
คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อนี่ผัก
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
คนบ้านทั้งหลาย ขาดไม่ได้ตำซั่ว ครับ หายง่วงเลย มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้องเบิงเบิง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง นะ ตำบักหุ่งนะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ หายง่วงเลย ผักขาพี่น้องบ้านเฮา มะเขือนำนะ
ถ้าไผมัก คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อนี่ผัก
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
คนบ้านทั้งหลาย ผักขาพี่น้องบ้านเฮา มะเขือนำนะ
ถ้าไผมัก
คอนเทนต์แบบพี่น้อง มีรอบโตเฮา แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ เนื้อผัก แซ่บ เนื้อผัก ขาดไม่ได้ตำซั่ว
คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อนี่ผัก
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
คนบ้านทั้งหลาย ตำบักหุ่งนะพี่น้อง
มาพี่น้องมากินตำซั่วรสเด็ดเด็ดจัดจัดฝีมือคุณกันเด้อค่ะ กับผักว้ายมึงเนี่ย ตอนซ้อน มากินนำกันเด้อ
ขาดบ่ได้ตำซั่ว
คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อ
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
บ้านทั้งหลาย คอนเทนต์บ่พี่น้อง มีรอบโตเฮา
มาพี่น้องมากินตำซั่วรสเด็ดเด็ดจัดจัดฝีมือคุณกันเด้อค่ะ กับผักว้ายมึงเนี่ย ตอนซ้อน มากินนำกันเด้อ
ขาดบ่ได้ตำซั่ว เบิ่งๆ พี่น้อง มันเป็นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มันเป็นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง
มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง
นะ แซ่บ เนื้อผัก
มาพี่น้องมากินตำซั่วรสเด็ดเด็ดจัดจัดฝีมือคุณกันเด้อค่ะ กับผักว้ายมึงเนี่ย ตอนซ้อน มากินนำกันเด้อ
ขาดบ่ได้ตำซั่ว
มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง
นะ ตำบักหุ่งนะพี่น้อง
มาพี่น้องมากินตำซั่วรสเด็ดเด็ดจัดจัดฝีมือคุณกันเด้อค่ะ กับผักว้ายมึงเนี่ย ตอนซ้อน มากินนำกันเด้อ
ผักขาพี่น้องบ้านเฮา มะเขือนำนะ
ถ้าไผมัก
ตำบักหุ่งนะพี่น้อง
คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อนี่ผัก
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
บ้านทั้งหลาย
มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้องเบิงเบิง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง มากินตำซั่วนำกันเด้อพี่น้องเบิงเบิง แซ่บ รสเด็ดเด็ดฝีมือคุณกันเอง
ตำบักหุ่งนะพี่น้อง คอนเทนต์แบบพี่น้อง มีรอบโตเฮา ขาดไม่ได้ตำซั่ว คอนเทนต์แบบพี่น้อง มีรอบโตเฮา ผัก หายง่วงเลย แซ่บ เนื้อผัก ขาดไม่ได้ตำซั่ว ขาดไม่ได้ตำซั่ว เผ็ดแซ่บ
คลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อกะ
มาเด้อนี่ผัก
กินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง
บ้านทั้งหลาย ตำบักหุ่งนะพี่น้อง ตำบักหุ่งนะพี่น้อง มันเป็นพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ขาดไม่ได้ตำซั่ว ตำบักหุ่งนะพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ผัก หายง่วงเลย เบิ่งๆ พี่น้อง ผักขาพี่น้องบ้านเฮา มะเขือนำนะ
ถ้าไผมัก
ผักขาพี่น้องบ้านเฮา